สวัสดีครับผม วันนี้ก็ 86 วันแล้ว มาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ฟองครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 อุ้ย แตก 37 38 ไข่บุบเลย 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 52 ฟองแล้วครับ ชึบ 53 54 55 56 57 58 59 59 แล้วครับ 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 ได้ 82 ฟองครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมง 11 นาฬิกาแล้ว โอเคครับ ไว้เจอกันตอนเย็นครับ อาจจะมีเหลือสัก 4-5 ฟอง